ทดลองนะครับ แผงจากโซล่าเซลล์ ต่อเข้า switching โดยตรง อันนี้แผง แผงนี่มีโวลต์แค่ไหนครับ ก็ น่าจะ สามสิบ สิบแปดแผงครับสิบแปดแผง แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์สิบแปดแผงแล้วโวลต์ลอยประมาณ โวลต์เนี่ย ไม่ได้เอามิเตอร์มา เจ็ดร้อยห้าสิบโวลต์ ก็ตอนนี้แดดหบอยู่ผมเอามาต่อ switching โดยตรง จริงๆ switching หนึ่งตัวรับแผง ได้ไม่ถึง ได้ประมาณสามร้อยสามสิบครับก็คือเอา ไฟบวกไฟลบมาอนุกรมทางเข้า สองตัว ก็ใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาผม ตอนแรกผมอนุกรม สามอันต่อกัน แต่ตอนนี้ทำได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีแผง เป็นแผงไฮโวลต์แล้วก็บอร์ด บอร์ดไฮโวลต์นี่แพงมากก็จะ แล้วก็เอา แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงมา ต่อ เข้ากับ ผมใช้เป็น L เป็นสีแดงนะ L เป็นบวกนะครับ N เป็นลบ แล้วก็เอา N N ตัวที่หนึ่งมาเข้า L ตัวที่สอง แล้วก็เอา N เนี่ยเข้ากับลบ คืออนุกรมสองตัวแต่ ตัวนี้อาจจะอย่าให้ชนกันนะคิดว่าชนกันอาจจะ ถ้ามีกาวที่โครงก็น่าจะพัง ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์ปรับแอมป์ปรับโวลต์ได้เลยตัวนี้ ตัวเล็กนะครับ ผมซื้อมาทดลองนะครับทดลอง เป็นตัวสิบแอมป์ถ้าเสียก็พังฮะตัวนี้ตัวพีชีพเลย ยังไงก็ใช้ได้ครับมีไฟสิบสองโวลต์เข้าแล้วตอนนี้ก็ ผมยังไม่กล้าต่อตัวเดียวนะ ถ้าตัวเดียวเจ็ดร้อยโวลต์คิดว่าน่าจะพังเพราะคาปา คาปาตัวเนี้ย รองรับได้ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ตัวนี้รับสี่ร้อย สี่ร้อยโวลต์ ถ้าต่อตรงก็คือพังอย่างเดียวดูแล้วคาปาน่าจะระเบิด ตัวนี้เขาแบ่งกันสองตัว ก็หารสอง สาม เจ็ดร้อยห้าสิบก็ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนี้ก็เกือบอยู่เนี่ยตัวนี้สี่ร้อยโวลต์เนี่ยตัวนี้ก็เกือบ เดี๋ยวผมจะแปลงสองตัวนี้ให้ สองตัวนี้ให้ปรับโวลต์ได้แล้วก็จะมาไว้ใช้ชาร์จแบต ชาร์จแบตตัวนี้ แบตตัวนี้ผมใช้ทำอะไรผมใช้ เดิมที่มันมี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวเปิดปิด อัตโนมัติของอินเวอร์เตอร์ ก็ สีชีพสรุปว่าใช้ได้นะ ความรู้ใหม่สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็ อาจจะรู้แล้วก็ได้เป็นผมเอา ผมใช้วิธีคิดโดยการ เราใช้ ใช้หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคือเอาหลอดไฟมาอนุกรมกัน สามารถรองรับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ ก็ ยังเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับยังไงก็ ติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคัตเอาท์ที่ดำนี่ไม่ไม่ได้ไหม้เพราะว่าอะไรนะไหม้เพราะว่า จิ้งจกเข้าไปในอินเวอร์เตอร์ ก็เลยทำให้ไฟกันฟ้าช็อต แต่ตอนนี้ใช้ได้ดู